สวัสดีครับ ChMaMoCh Channel นะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาเล่นเกม Wobbly นะครับ Wobbly Life วันนี้พี่แม็ปซี่พี่โมเซ่จะพาเพื่อนๆ
โอ้โหสั่น
เอ๊ะ
พี่แม็ปซี่ขึ้นมาก่อน
แบบนี้ โอ้ยหัวสั่นแบบนี้อะ
จะพาเพื่อนๆมา อุ๊ย มาที่สวนสนุกนะครับ มาดูกันว่าที่นี่มีอะไรให้เราทำบ้าง โอเค นั่งรถตำรวจมาเลยนะเนี่ย
กันมากเลย
<laughs> ขโมยรถตำรวจมา อะไรเนี่ย พี่โมเซ่
ทำไมทำไมหนูเป็นแบบนี้
เอ้าเพื่อนทำไมหัวแหลมอย่างเงี้ย
ทำไมหนูเจอแบบนี้อะ
โหเขาบอกเขาเล่นเก่งมาก มาแข่งกัน เขาบอกให้มาแข่งกัน เขาบอกให้มาแข่งกันน่ะ
ลองแข่งเขาดูไหม อยากแข่ง เขาเล่นเก่งมาก
นี่อะไรเนี่ยข้างหลัง
ไหนอะ
อ๋อ เป็นด้านหลัง เอฟซีมาดูดิว่าสวนสนุกมัน อุ้ย ชุดบาสน่ะ ชอบ
ไหนอะอยากแข่ง
เขาแค่พูดเฉยๆอะ แต่ว่าเราทำอะไรเขาไม่ได้ ไม่ ไม่ ไม่มี interact กัน นี่คนนี้อีกละ คนนี้บอกว่าเขาเก่งเหมือนกัน นี่ไง
วินบอลมาสเตอร์
ฉันก็ pinball master คือเขาเก่งมากเรื่อง pinball เขาบอกมาสู้กับเขาได้
เฮ้ยกด F ได้
ไหน
อุ้ยที่หนูเคยเล่นตอนเด็กอะ ที่มันเอารถมาชนกันอ๋อ
ไหน อ๋อรถปั๊มรถเอ้ย
ออกแล้ว
โอ้ย
ออกแล้ว ออกแล้ว
พี่แม็ปซี่ ทำไมเอียงอย่างนั้นนะ
ไม่ใช่แล้วมันต้อง เป็นแบบนี้
พี่แม็ปซี่ เราไม่ได้ขี่รถเอาหัวไถไปอย่างนั้นนะ
เอ๋ ไหน
ก็มันทำไอ้โอ้ยมือ
เอามึน พี่โมเซ่ชนให้มันล้มดิ
อ๋อ
ชนให้มันพลิกกลับมาดิ
โอ้ยมันจะล้มอีกแล้ว แล้วก็มัน
อะไรนะ
ถอยหลังดิ พี่แม็ปซี่ เอาอะไรเนี่ย
ก็ถอยไม่ได้
เอ้า พี่แม็ปซี่ไงนะอีกแล้วอ่ะ
คันที่สอง
คนต่อไปแหละโอ๊ย อะไรเนี่ยทำไมชีวิตหนูต้องมาเป็นด้วยอย่างนี้
เออได้แล้ว
จะบักอะไรเนี่ย จะบักอะไรเนี่ยเออชนเลย ชนเจ๊ฟ้าชนเจ๊
อันนี้เป็นรถบัมนะครับ อุ้ยหน้าหงายเลย
โอ้ยเอาไม่เอา เต้นอ่ะ
ได้ไหม เอฟซีเดินหน้าดิ เออ นั่นแหละ
ช่วยเราด้วย
ไหนไหนพี่โมเซ่ อ๋อ ได้แล้วนี่ อ่า พี่โมเซ่ นั่นแหละ
เอ้ยเมื่อกี้เต้นอ่ะเมื่อกี้หมุนตีลังกา
อันนี้รถบัมนะครับ ขับชนกันเฉยๆ
โอ้ย
<laughs> สนุกดีนะครับ
เออ
<laughs> มันถอยหลังไม่ได้ รถคันนี้เดินหน้าได้อย่างเดียวใช่ไหม ถอยหลังไม่ได้จริงๆด้วย แต่จริงๆรถบัมถอยหลังไม่ได้รถบัมนี้ไปข้างหน้าอย่างเดียว
ทำไมหนูหมุนแบบนี้อ่ะ ทุกคนทำไมหนูหมุนแบบนี้
<laughs> ดูพี่แป๊บสิ
เอาป้าดูหนูด้วย
อย่างกับเต้นบัลเล่เลย
น้องก็เป็นน้องก็เป็น
เออแฮะ ติดบักแล้วอ่ะ ติดบักแล้ว ทำอะไรไม่ได้แล้ว
บัลเล่
เออแฮะไปไปสำรวจที่อื่นกันเร็วๆ
โอ้เต้นอีกแล้ว
ไปไป ย
โอเค พี่โมเซ่ออกมาสิ มีอะไรให้ซื้อปะ ไม่มี อ๋อ นี่ปลากระป๋อง ปลากระป๋องเหมือนกัน
อุ๊ย
อุ้ย ข้างในมีของขวัญ
กล่องขวัญ
ปลากระป๋องเหมือนงานวัดเลย
อุ๊ยอันนี้ก็อันอันที่เราตีไง
ไหน อ๋อ ใช่ใช่ใช่ที่เราตี อันนี้อีกแล้วอ่ะ ดึง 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 อุ้ย รถไฟเหาะ เปล่า นั่งได้ไหมเนี่ย
อืมนั่งได้ไหมอ่ะ
เอ้ยเอาจริงดิเพื่อน มีรถปั๊มอยู่ข้างหน้าอีกแล้วอ่ะ อีกชุดหนึ่ง อุ้ย นี่นี่นี่ roller coaster นั่งได้ไหมอ่ะ เอาได้อ่ะ
ทุกคนรอหนูด้วย
โอเคนั่งหน้า
พี่วาซี่เร็วๆ อุ้ย รถไปแล้ว กด F
เฮ้ยกินแบบเกือบมากเลยอ่ะ
โอ้
เฮ้ย ดีมากอ่ะ
ขึ้นไปสูงมากเลยอ่ะ
ทำแบบนี้ได้ไงอ่ะเกมมั่วมากเลยอ่ะ
เกมน่ารักไง
อืม เกมนี้น่ารักมากเลย แนะนำเล่นนะครับ เกมนี้ถ้าใครเห็นแล้วก็ ผมแนะนำให้ให้เอามาเล่นนะครับ สนุกมาก โอ้ อุ้ย บังคับเมาส์ดูดูตาม อุ้ยสยองมา พี่โมเซ่เดี๋ยวล่วงนะ เดี๋ยวล่วงนะมึนนะมึนนะ
อย่าเต้นรำได้ไหม
เอาอีกรอบว่า โอเค
เฮ้ยออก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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปอีกเหรอ
เอาเจ้ากันอีกเหรอ
ไม่อะ
หมดเลยออกกัน
พี่โมเซ่ให้พี่โมเซ่ไปเล่นคนเดียวก่อนไป พี่แม็ปซี่
น้องเต้นอยู่เลยอ่ะ
พี่แม็ปซี่ตัวหนอน
อุ้ยนอนน่ารักอ่ะ
หนอนพี่แม็ปซี่มาเร็ว ขึ้นกัน
เรานั่งกลางดีกว่า
กำลังเต้นอยู่
เอ้ยที่นั่งหนึ่งนั่งได้กี่คนนะ
นั่งได้แค่คนเดียว
เหรอโอเค
พี่แม็ปซี่จะนั่งเหรอ
ก็นึกว่าจะนั่งนั่งได้สองคน
เฮ้ย
อุ้ยมึน อุ้ยตกลงมามึนเลยอ่ะ
โอ้ยโอ้ยชีวิตมันต้องเป็นแบบนี้ชีวิตมันโหดร้าย
อ่ะรอบหนึ่งแล้ว
น่ารักไหม
ใช่
เป็นหนอนเหมือนกัดแอปเปิลอะกัดแอปเปิลงับเข้าไปแล้วต้องกลับมาที่เดิม
เออกัดแอปเปิลเป็นรู โอเค ไป พี่แม็ปซี่ลง มีรถปั๊มข้างหน้าอีกปะ มันคนละแบบกันปะ
มันขับบนน้ำปะน่ะ ขับบนน้ำ
ใช่ อ๋อ รถ hover hover เอาไว้ขับ เอ้ย ข้างในมีให้เล่นแบบไอ้นั้นด้วยแฮะ เหมือนโซนเด็กอะ เอ้ย เจ๋งอะ <laughs> ชนกันน่ะ พี่โมเซ่มาเร็ว
เฮ้ย
นี่
อันอันนี้ถอยหลังได้เหมือนเราเรากำลังถูพื้น
นี่ก็ยังจะขึ้น roller coaster อีก มึน ลงมาแล้วมึน มึน
<laughs>
<laughs> มึนจริงๆด้วย
บอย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 
พี่โมเซ่มึน
บอยบอย
ตึง ตึง ดึง ตึง <laughs> ชนกันใหญ่เลย ตึง ตึง อันนี้เล่นชวนเพื่อนได้สี่คนเหรอเกมเนี้ย เห็นมีสี่ตลอดเลย
อือฮึ
ที่นั่งก็สี่ที่นั่ง ตึง ดึง ตึง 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 อุ้ย กาแฟ มีกาแฟขาย เดี๋ยวไปดูก่อน เดี๋ยวให้พี่โมเซ่จุดพลุ อ๋อ มีกาแฟขายจริงๆด้วย น่ากินจัง อันนี้คืออะไรพี่แม็กซี่ ขอดูนิดนึง
เป็นขายของเลยน้อยเลย
อ๋อ ไม่มีอะไร โอเค
จุดพลุ firework
อ่ะ ให้พี่โมเซ่จุดไหม นู่นยิงไปนู่นแล้ว นั่นคือพลุนะครับ ที่ที่มันมีให้กด อ่ะ พี่โมเซ่กด
แป๊บหนึ่งกดไม่ได้
แบบเดียวนะ แบบเดียว โอเค ข้างในเป็นโซนเด็กเล่นนะพี่แม็ปซี่ ตรงนี้คือ
อืม
คือท่าเรือขนาดใหญ่อะพี่แม็ปซี่ โอ้อุ้ยมี มีเครื่องบิน
เดี๋ยวก่อน
เครื่องบินปะ ใช่ ฮอ ฮอ พี่โอเซ่มีฮออยู่ลำหนึ่งตรงนู้น
เดี๋ยวก่อนหนูไปไม่ได้
ทำไมไปไม่ได้อะ
ติดอะไร ติดอะไร
ทำไมหนูถึงติดอ่ะหนูทำไมหนูถึงเนี่ย
อ้าว พี่โมเซ่บักอะดิ
ทำไมหนูทำไมหนูถึงติดเดิน ดับเบิลยูอ่ะ
ไม่หนูว่า
หนูไม่ได้กดน่ะ โอเคหายละ
ได้ยัง
หายละ
โอเคหนูหายแล้ว
แล้วมันจะเข้าไปในได้ยังไง
ก็เป็นหัวหน้าห้องฟ้าไม่บัก
เออ มันเข้าไปยังไงอะ
ก็แค่กระโดดเหรอ
กระโดดเหรอไม่นะ
ไม่ได้
มันเข้าไม่ได้เหรอ เออ เข้าไม่ได้เฮะ แปลก เข้าจากด้านนอกปะ
เฮ้ย มันเหมือนมันจะมีทางเข้าค่ะใช่ไหม
นี่ไง นี่ไง เข้าด้านนี้
อ๋อจริงด้วย
พี่เอฟซี่ พี่โมเซ่เข้าด้านนี้ค่ะ
นั่งด้วย
เฮ้ย
อืม
คอมแฮปอัศวิน
โอ้ ตรงนี้ตรงนี้เหมือนไอ้นั่นเลย ศาลาเมือง เหมือนเป็น เป็นศาลรัฐธรรมนูญหรืออะไรสักอย่างอ่ะ อู้ เขาบอกว่าอย่า อย่าวิ่งนะ เขาไม่ให้ running นะ ไม่ให้วิ่งนะ
ฉันจะวิ่งฉันจะวิ่งฉันจะวิ่ง
มีให้เปลี่ยนเสื้อด้วยแฮะ ดีจัง อาบน้ำ อ้าว ของขวัญ พี่โอเซ่มาของขวัญหรือยัง
ได้เดี๋ยวไปหา ของขวัญนี่
เอฟซี่ไปไหนแล้วอ่ะ อ๋อ
ชอบ
นี่
น่ารักอ่ะ น่ารักมากอ่ะ
เดี๋ยวกระโดดขึ้นไปดูดิ
อ๋อนี่คือ
อุ้ย อุ้ย ตกน้ำลงมาเฉยเลย เอ้า จมน้ำ นี่นี่ขึ้นบันไดตรงนี้กันไป เร็ว
เอ้ย
เอฟซี่ขึ้นบันไดนี้กันเร็ว
ได้เลยนะเดี๋ยวเอาของลง
ข้างบนมันจะเป็นสไลเดอร์อันใหญ่อ่ะ
อ๋ออะไรเลื่อนใหญ่
มันเป็นท่อ ท่อสไลด์อ่ะ ที่มีน้ำไหลลงมา ก็ดูสนุกดีนะ นี่ไง ตรึง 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 มาแล้ว ใครไปก่อน
รอเจ๊
พี่โอเซ่ไปก่อนเปล่า
รอเจ๊
ได้ได้ เดี๋ยวรอพี่แม็ปซี่ก่อน
แป๊บแป๊บแป๊บเดินเอา
พี่แม็ปซี่จับห่วงยางอะไรอยู่น่ะ
โอเคเอาหุ่นยางมาวางไว้เฉยๆบันไดนี้เหรอ
ใช่ ขึ้นมาเลย
เออขึ้นยาก
ต้องขึ้นด้านเออนั่นแหละ
กำลังขึ้นมาแล้ว
ไอพี่แม็กซี่ไปก่อนเลย
ขึ้นมาแล้วกำลัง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 ขึ้นมาแล้วไหน
เข้าไปเลย <laughs> ดูมันกลิ้งดิ โอ้ยโอ้ย
เออ
เอามือเกาะได้ไหมเนี่ยอุ้ยได้แฮะ ตุ๋มโอเค เกมนี้ทำเหมือนจมน้ำด้วยแฮะ
เฮ้ย มาโดนกระแสน้ำนี้แล้วเรานี้
อืมเอ้ยอาบน้ำสบายใจหน่อยน้ำเย็น
น่ารักอะ
เออ
แต่ละอย่าง
ใช่น่ารักดีนั่นอะไรน่ะ นั่นคืออะไรพี่แม็ปซี่
มันเป็นห่วงยางเฉย ห่วงยางนี่
อันนี้ springboard นี่กระโดดได้จริงปะเนี่ย
บึ้งบึ้งบึ้งหน่อย
อุ้ยกระโดดได้จริงแฮะ อึด ตูม ลงมาแล้ว
น่ารัก อันนี้ก็คือสไลเดอร์แบบเด็กๆธรรมดาใช่ไหม
เราปีนปีนเข้าไปได้ไหมไม่ได้ตกน้ำ
อันนี้เป็นสไลเดอร์แบบเด็กๆธรรมดาใช่ไหมอันนี้
ใช่ใช่
เล็กๆน้อยๆแล้วก็วู้จุ๋ม
จม
ธรรมดาแต่นั่นคือสำหรับคนที่อายุโตขึ้นมาหน่อย
ลงไป
เอือ
ใช่นั่นสำหรับผู้ใหญ่เล่น
เพราะไม่งั้นมันเด็กอาจจะแบบกลัวก็ได้เด็กไม่กล้าเล่นอะไรอย่างเงี้ย
โอเค พี่แม็กซี่เรามาดูนี่กัน
แล้วไงอ่ะ
มันเหมือนเป็นที่ว่าการอะไรใหญ่มากเลย
โอเค
อู้มีเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ด้วยเหรอไม่แน่นะ เอารถไปได้ไหม มานั่งรถไปกันนี่คันนี้
ได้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 
อ่ะพี่มาเซ่มา
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาขึ้นไป
เรา
พี่มาเซ่ขึ้นมาเลย โอเคขึ้นมาแล้วนะไปละ ไปไหนดีครับท่านผู้โดยสาร
ข้างหน้าเลย
อืม
ไปข้างหน้าเลยโอ้ย
อุ้ย ไหนมาดูกันตรงนี้สิไป
น่ารักนะเกมนี้
โอ้ใช่จริงๆด้วยเป็นที่ว่าผู้ว่าการรัฐแน่เลย
เราเข้ามาได้ไงเนี่ย
ใช่จริงๆด้วยอ๋อ museum เป็นพิพิธภัณฑ์พิพิธภัณฑ์
อุ้ย
เด็กๆ โอ้ย aircraft แล้วก็ประวัติศาสตร์ของ wobbly อ๋อ artifact artifact เขามีรางวัลให้เราด้วยนะ นี่
หายครบอะไรเงี้ยหรอ
ใช่
น่ารักมากอ่ะ
เขาให้เราหาให้เจอ
โอ้เยอะมาก
โอเคไป นี่อะไรเนี่ย อ๋อ อันนี้พิพิธภัณฑ์นะครับ ตรงนี้ โอ้ใหญ่มาก รถไฟนี่ไง ที่เราเห็นวิ่งกันอยู่ตลอดเลยอะ นี่อะไรเนี่ย อ๋อ Fastest Bobby โอ้ส่งพิซซ่าได้เร็วมาก ไม่เคยช้าเลย <laughs> ได้รับรางวัล ได้รับรางวัลการส่งพิซซ่าด้วย Modern Art อืม นี่อะไรอ่ะ
หาทอง
อ๋อที่ยิงที่ยิงปืนใหญ่
เฮ้ยลงมาไหมเราไปหาให้เขาดีไหม
ที่ยิงก้อนหินสมัยโบราณ
คนเราไปหาทองให้เขาดีไหม
อุ้ยโกโกโกทอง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 
คนไปหาทองให้เขา
ทอง อยู่ในป่าให้เราไปหาทอง
เฮ้ยแสดงว่าป่าแล้วนี่
น่าจะ มันมีโอ้โหมันมีเกมให้ทำเพียบเลยพี่แม็ปซี่
คิดว่าทองดีที่สุด
เกมเนี้ย
ต้นไปเอาทองดีกว่า
นี่อะไรเนี่ยครึ่งเสี้ยว อ๋อ ดาบ สวอตซอสซอส
ต้นไปหากันในป่าลับอันนั้นเร็ว
เอ้า
ได้
coming soon กำลังก่อสร้าง
อ่านเพื่อความรู้
นี่ตีกอล์ฟตีกอล์ฟนี่ไงพี่แม็ปซี่ เราต้องเราต้องไปเนี่ย
แน่
Paradise Island เพื่อที่จะไปตีกอล์ฟไปปลดล็อกไอ้นั้นไง เพื่อจะได้สัตว์เลี้ยงที่เป็นรูปกอล์ฟอะ นี่ไง มันจะมีขึ้นให้ไหมศูนย์ทับสี่ป้าเราต้องไปตีกอล์ฟ
อืม น่ารักมากอ่ะใหญ่มากด้วย
เนี่ยหา artifact เจออยู่ใต้ใต้ดิน Paradise Island ที่เราต้องไป Paradise Island พี่แม็ปซี่
อืม พาราไอแลนด์
ใช่ที่ Paradise Island อุ้ย อันนี้มันยุคหิน Last seen near artifact นี้เจอล่าสุดก็ใกล้ฟาร์ม อืม มันจะมีให้เราค้นหาเยอะเลยอะ เจสซี่อยู่ไหนแล้วข้างบนเหรอ
แท้ต้องเข้าไปในป่าแล้วนะสิ
ดูข้างบนกันไหมพี่โมเซ่
เราเข้าไปในป่ากันดิ
อันนี้มันไทยแลนด์นี่
ทุกคนเราเข้าไปในป่ากัน
แท้ต้องเข้าไปในป่าทุกอย่างในนี้คืออยู่ในป่าหมดเลย
ใช่
งั้นป่ามันใหญ่มากเลยดิ
ต้องให้ไป ให้เราไปสำรวจ โอ้โห สงสัยต้องได้อัดคลิปให้เพื่อนดูกัน ให้เพื่อนๆดูกันอีกเยอะเลยอะ
อือฮึ
นี่อะไรอะ อ๋อ เป็นชุดเกราะ อืม นี่อะไร อ๋อ ตำราอาหาร recipe book
ทุกคนไปตรงนั้นกันเถอะ
อุ้ยมีดาบ พี่โมเซ่ ดาบอะไรเนี่ย เก้าอี้อะไรวะ เดี๋ยวแป๊บนึง เก้าอี้อะไร อ๋อ ทอนเก้าอี้ เฮ้อ <laughs> ซ่อนขนมเอาไว้ <laughs> หาดี
ก็ขนมได้ดิ
เกมนี้เหมาะสำหรับเด็กจริงๆงั้นเราเรียกเข้าไปในป่ากันไหม
อืม อุ้ยเรือ เรืออะไรอ่ะ เดี๋ยวขอดูนิดนึง เข้าไปในป่านี้ต้องทำอีกคลิปหนึ่งแหละ เพราะว่ามันเยอะเกินไป
อืม
มันจะนานเกินไป นี่อะไรเนี่ยฟอสซิล
งั้นไป ให้เพื่อนๆกัน
<gasps> ฟาจิ้วฟาจิ้ว นี่เราต้องหา เนี่ยสัญลักษณ์นี้ให้ได้ อยู่ที่ Main Island
ก็หนูคิดว่าที่ทองหนูคิดว่าสิ่งที่จะง่ายสุดคือทอง
จริงเหรอ
ใช่ทองเจอง่าย
พี่โมเซ่รู้ได้ไง
เพราะว่ามันเรืองแสงไงมันบอกฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งนั่นแหละ
หนูเชื่อน้อง
ทอง ถ้าเราเจอเสียงฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งเสียง
สำรวจเมืองสำรวจเมือง เอ้ยนี่มันไอน์สไตน์นี่
เลย
ขอรูปไอน์สไตน์มาลง
ไหน
อยู่ข้างบนนี่ไง
อ๋อ
นั่นน่ะ ที่ผมขาวๆอ่ะ นี่อะไรเนี่ย อ๋อ ตึกที่สูงที่สุด นี่นี่บอลลูนที่บอกไง อันนี้โทรศัพท์ไม่มีอะไร นี่นี่บอลลูนที่ที่บอกว่าเราสามารถขึ้นบอลลูนได้ มันจะพาเหาะขึ้นไป เรายังไม่เคยนั่งบอลลูนกันเลยพี่แม็ปซี่ นี่อะไร จาน จานทอง จานทองเหรอ
คน เปิดประตู เปิดประตู เข้ามา
อืม เพลท
เปิดประตู
อะไรเนี่ย
เปิดประตู
อ๋อ นี่สัญลักษณ์แมลงปอ โอเค อันนี้คือ อ๋อ ก้อนหิน
ทุกคนเราไปหาทองกันไหมทำคลิปอื่นอื่นหาทอง
หืม นี่มันดาวเทียม
ทองน่า
ไป พี่แม็ปซี่ เราสำรวจกันพอสมควรแล้ว ดีมากเลย มีพิพิธภัณฑ์ให้ด้วยตรงนี้ แม็ปซี่อยู่ไหนมาเร็ว อยู่ข้างนอกเหรอ
ทุกคนก็รู้ <laughs>
โอ้โห เอารถขึ้นมาข้างบน <laughs> แม็ปซี่ลงมาเดี๋ยวนี้เลย โอเค พี่โมเซ่มา โอเคนะครับ
ได้
อ่า วันนี้เราพาเพื่อนๆไปไหนนะ พี่แม็ปซี่
ไปที่ตัวนี้เป็น
สวนสนุกใช่ไหม
ใช่สวนสนุกด้วย
แล้วก็มาพิพิธภัณฑ์ใช่ไหมคะ
<laughs>
พี่โมเซ่ เดี๋ยวไป respawn ที่ที่ตรงโน้นไม่เอาไม่เอา เอ
เอ้ย่
อ
เออ
ยังไงก็เดี๋ยวเราจะพาไปสำรวจตรงป่าตรงไหนนะพี่แม็ปซี่
ป่าตรงนั้นอะอันนี้ป่าอยู่ที่หนึ่ง
อันนี้ป่าอยู่อีกที่หนึ่งเหรอ
ใช่ลึกลับ
ลึกลับซับซ้อน ขอขึ้นรถก่อน
<laughs>
ขอขึ้นรถก่อน พี่โมเซ่ขอขึ้นรถ โอเค แล้วจะไปไหนกันต่อพี่โมเซ่ พี่แม็ปซี่
หนูอยากไป
หนูอยากไปเกาะลึกลับ
เกาะลึกลับอันนั้น
ได้งั้นเดี๋ยวก็ต้องเป็นคลิปหน้าแล้วกัน
ใช่อยากไป
โอเค งั้นก็วันนี้เราพาไปที่สวนสนุกเนี่ยครับ ข้างหน้านี้พามาแล้วนะครับ แล้วก็พิพิธภัณฑ์ที่อยู่ด้านหลังรถคันนี้ครับ ก็ทำให้เรารู้รายละเอียดอะไรเพิ่มเติมว่าอาจจะมีเหมือนเป็น quest ให้เราทำนะครับสำหรับเกมนี้ ก็ยังไงก็ลองติดตามเรานะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ แล้วกด subscribe ติดตามเราด้วยนะ เป็นกำลังใจให้เรานะครับ วันนี้พี่แม็ปซี่ พี่โมเซ่ แล้วก็ผมขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ